เลเซอร์กำจัดขนรักแร้ เป็นเลเซอร์ ไอ พี แอล ชื่อ Medisys ค่ะ หลักการทำงานของเครื่องคือยิงเลเซอร์ไปที่รากขน เลเซอร์จะทำให้ขนที่ขึ้นใหม่ค่อยๆอ่อนแอลง บางลงจนฝ่อไปในที่สุด การทำเลเซอร์กำจัดขนนั้นปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิวค่ะ เหตุผลที่ควรกำจัดขนด้วยเลเซอร์ ขนที่ขึ้นใหม่จะมีปริมาณน้อยลง และขนเส้นจะบางลงอ่อนแอลง ผิวเรียบเนียนไม่เป็นตอแข็ง ช่วยให้รูขุมขนกระชับ ลดปัญหาผิวอักเสบหลังโกนขน ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์จากการหมักหมมของแบคทีเรียใต้ขน